นี้ผมมีโอกาสทางธุรกิจที่อยากจะมาแบ่งปันกับทุกๆท่านนะครับคอนเซปต์ของเราก็คือวันนี้เรามีระบบในการขยายแฟรนไชส์ธุรกิจอยู่ระบบหนึ่งที่ชื่อ BRP นะครับหรือเราเรียกเต็มๆว่า Big Rich Program นะครับ ความแตกต่างของธุรกิจของเรากับธุรกิจแบบเดิมๆที่เราเคยเจอมาตรงนี้ก็คือว่า ธุรกิจแบบเดิมๆที่เราเคยเจอมาเนี่ยนะครับสินค้าทุกอย่างจะถูกผลิตออกจากโรงงานผู้ผลิต นะครับไม่ว่าจะเป็นปากกาเสื้อผ้าถุงเท้ารองเท้าหรืออื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับสินค้าเหล่านี้ถูกผลิตออกจากโรงงานผู้ผลิตนะครับและหลังจากนั้นสินค้าเหล่านี้จะถูกขายต่อให้กับผู้ค้าส่งนะครับและขายต่อไปอีกทอดหนึ่งนะครับไปยังผู้ค้าปลีก นะครับจนกระทั่งมาถึงพวกเราเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเราอยู่ในฐานะผู้ใช้หรือผู้บริโภค 100% นะครับ พวกเราก็วิ่งไปซื้อสินค้านะครับที่ร้านค้าปลีก ไม่ว่าจะเป็นร้านโชห่วยข้างบ้านบิ๊กซีแมคโครโลตัสหรือห้างอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับทุก100 บาทนะครับ 40% หรือ 40 บาทจะอยู่ที่โรงงานผู้ผลิตนะครับต้นทุนบวกกำไร และส่วนที่เหลืออยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงนี้ครับผู้ค้าส่ง 30 แล้วก็ผู้ค้าปลีกอีก 30% นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ายุคนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ยุคผู้บริโภคที่ใช้สินค้าแล้วจะรวยหรือไม่ใช่ยุคของผู้ผลิตที่ผลิตสินค้าแล้วจะรวยครับแต่ว่าผลกำไรส่วนมากนะครับมาตกอยู่ตรงไหนครับตกอยู่ตรงสองส่วนนี้ครับตรงนี้เราเรียกว่าพ่อค้าคนกลางหรือเราเรียกว่าผู้ครอบครองช่องทางการจัดจำหน่าย นะครับปีหนึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับสามารถที่ทำกำไรมหาศาลมากนะครับวันนี้จะดีไหมครับว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะตัดกระบวนการตรงนี้ทิ้งไป นะครับแล้วทำให้พวกเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปซื้อสินค้า ได้จากโรงงานผู้ผลิตได้โดยตรงทุกท่านว่าดีไหมครับ ผมว่าดีแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยนะครับเรามีสินค้าหลักๆอยู่3กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็คือผมเรียกว่ากลุ่มของอุปโภคบริโภคนะครับ อุปโภคบวกบริโภคนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาทุกคนต้องเจออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันโฟมล้างหน้าน้ำยาล้างจานหรือแม้กระทั่งกาแฟนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราตื่นเช้าขึ้นมาเราเจอกันทุกคนนะครับนี่คือสินค้ากลุ่มแรกที่เรามีอยู่นะครับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มตรงนี้ผมอยากจะบอกตรงๆว่าสินค้ากลุ่มที่2เนี่ย เป็นสินค้ากลุ่มที่สามารถที่จะ ทำผลกำไรได้ปีหนึ่งมหาศาลมากนะครับตรงนี้ผมเรียกว่ากลุ่ม Health and Beauty นะครับหรือแปลเป็นไทยก็คือกลุ่มของสุขภาพและก็ความสวยความงาม ถูกต้องไหมครับ ทำไมเหรอครับเพราะอะไรรู้ครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับคนสมัยใหม่ ต้องการที่อยากจะเป็นหนุ่มไปตลอดต้องการที่เป็นสาวไปตลอด ถูกต้องไหมครับ นะเราจะเห็นว่าคนทุกวันนี้หันมาดูแลสุขภาพเยอะมากขึ้นเพราะฉะนั้นสินค้ากลุ่มนี้นะครับสามารถที่จะสร้าง volume ทางการตลาดได้มหาศาลมากนะครับนี่คือสินค้ากลุ่มที่2ที่เรามีอยู่และที่สำคัญเป็นสินค้าระดับ world class ด้วยซ้ำไปนะครับและมาถึงสินค้ากลุ่มที่3นะครับ ก็คือสินค้าในกลุ่มการเกษตร นะครับตรงนี้เนี่ยครับผมอยากว่าเมืองไทยเราเนี่ยนะครับ เป็นเมืองเกษตรกรนะครับและสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยครับผมอยากเรียกเขาอีกชื่อหนึ่งว่าสารเสริมประสิทธิภาพพืชนะครับซึ่งความโดดเด่นของสินค้าของเราตรงไหนรู้ไหมครับตรงจุดที่ว่าเกษตรกรสามารถที่จะลดต้นทุนต่อไร่แล้วก็สามารถเพิ่มผลผลิตต่อไร่ได้อย่างดีทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้เราผ่านการทดลองมาเรียบร้อย เอาล่ะย้อนกลับมาที่ตัวเรานะครับว่าวันนี้ถ้าเกิดเราใช้สินค้าอยู่ในการตลาดแบบเดิมเราก็เป็นได้แค่ผู้ใช้สินค้านะครับแต่ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนที่มาใช้สินค้ากับบริษัทของเรานะครับ ซึ่งบริษัทของเราเนี่ยก่อตั้งมาทั้งหมด14 ปีนะครับและความพิเศษของบริษัทนี้ก็คือเรามีการจ่ายผลตอบแทนที่ดีมากๆในยุคนี้เลยทีเดียวนะครับ ถ้าไม่ใช่บริษัทนี้ผมเองก็ไม่เข้ามาทำเช่นเดียวกันนะครับซึ่งบริษัทของเราชื่อว่าบริษัท ไบเน็กยูเนียนโกหรือ BUG นะครับความพิเศษของบริษัทของเราอย่างแรกนะครับถ้าท่านเข้ามาใช้สินค้าในฐานะผู้บริโภคนะครับ บริษัทของเราจะจ่ายผลตอบแทนในข้อที่1ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าโบนัสส่วนตัวนะครับ 20% นะครับฟังให้ดีนะฮะบริษัทของเรา แค่เข้ามาใช้สินค้ากับเราเราจะจ่ายผลตอบแทนซึ่งเรียกว่าโบนัสส่วนตัว 20% นั่นคือผลประโยชน์ข้อที่1นะครับ และความพิเศษของโอกาสในวันนี้ยังไม่หมดครับเรายังถ้าเกิดตัวเราเนี่ยนะครับหรือตัวทุกท่านเองเนี่ยนะครับนำสินค้าเหล่านี้ ไปทำการจัดจำหน่ายหรือทำการขายตรงนั้นแหละครับจะทำให้ท่านมีโบนัส เขาเรียกว่ากำไรค้าปลีกเกิดขึ้นทันทีนะครับ 20 ถึง 25% เลยทีเดียวนะครับนั่นคือความพิเศษในข้อที่2ตรงนั้นยังไม่พอครับโอกาสในวันนี้เนี่ยนะครับ นอกจากท่านจะใช้เองท่านยังได้โบนัสส่วนตัว นอกจากหลังจากนั้นท่านเอาไปทำการขายท่านยังได้กำไรค้าปลีกนะครับและที่สำคัญจุดนี้น่าสนใจมากครับธุรกิจของเรายังสามารถที่จะขยายแฟรนไชส์ออกไปได้อีก นะครับซึ่งตรงนี้จะเกิดผลประโยชน์ขึ้นน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวตรงนี้เราเรียกว่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์นะครับสมมติว่าตัวเราเองหรือตัวท่านเองนะครับขยายแฟรนไชส์เหล่านี้ลงไปยังคุณ A นะครับคุณ A ก็สามารถที่จะไปซื้อสินค้าจากบริษัท BUG ได้โดยไม่ต้องผ่านตัวท่าน นะครับแต่ความพิเศษอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ volume ธุรกิจหรือยอดการใช้สินค้าธุรกิจยอดใต้ A ทั้งหมด มาเป็นของเราได้ด้วย นะครับตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์ซึ่งสามารถที่จะ ทำเป็นธุรกิจและก็สามารถที่จะเป็นรายได้ที่ส่งต่อเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานเราได้เลยทีเดียวนะครับลิขสิทธิ์แฟรนไชส์เราจ่ายเป็น2แบบด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับเราเรียกลิขสิทธิ์แฟรนไชส์ที่เป็นรายวันนะครับเราจ่ายอยู่ที่ 30 ถึง 33% เลยทีเดียวนะครับฟังให้ดีนะฮะลิขสิทธิ์แฟรนไชส์นะครับที่เป็นรายวันจ่ายทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับอังคารศุกร์อังคารศุกร์เดือนหนึ่งประมาณ8ครั้งด้วยกันเราจ่ายอยู่ที่ 30 ถึง 33% ด้วยกัน นะครับและที่สำคัญเรายังมีของแถมซึ่ง เป็นค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์ซึ่งเป็นรายเดือนอีกนะครับอยู่ที่ 18.5% เลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับ เป็นรายได้ที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าเป็นรายได้ที่สามารถที่ส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้นะครับผมเชื่อว่าท่านก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาโอกาสในการที่จะปลดหนี้ในการที่จะซื้อรถคันใหม่ ในการที่จะซื้อบ้านหลังใหม่ ในการที่จะส่งลูกไปเรียนต่อที่ดีๆนะครับหรือแม้กระทั่งรายได้ในการที่จะเอาไปทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับวันนี้ถ้าท่านตัดสินใจเข้ามาร่วม กับระบบของเราที่ชื่อ BRP แล้วก็เข้ามาร่วมทีมกับมืออาชีพของเรานะครับผมกล้าการันตีครับ6ไม่เกิน12เดือน ท่านจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 4-5 หมื่นบาท เลยทีเดียวนะครับและถ้าท่านใช้ระบบแบบนี้อย่างต่อเนื่องและก็ร่วมทีมกับมืออาชีพภายใน2ไม่เกิน5ปี นะครับท่านสามารถที่จะมีรายได้ไม่น้อยกว่าเดือนละ 2-3 แสนบาทได้เลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่ต้องการอยากจะพลิกชีวิตนะครับวันนี้คือโอกาสนะครับผมเชื่อว่าท่านก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะประสบ ผลสำเร็จในธุรกิจได้อย่างง่ายดายถ้าท่านเข้ามาร่วมทีมกับมืออาชีพของพวกเรานะครับผมเชื่อว่าคุณทำได้ครับขอบคุณมากครับ